หัวใจของเธอ อยากเจอสิ่งที่เป็นเนื้อใน ทุกวันเธอมีคนใหม่ วันนี้เปลี่ยนใจมาให้สัญญา แปรงสีฟัน ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ว่าใจด้านชาจะปวดขึ้นมาใครจะดูแล ขอเวลาสักหน่อย ว่าจะไม่แค่ แค่มันก็โอเค วันนึกก็ยังนึกว่า ถ้าทางลงลงเคเค ฮัลโหล ฮัลโหลว่าแมงยัง thank you welcome welcome Have a nice day. คุณน้ำคุณน้ำ Thank you so much. ในจริงใจที่พอประทัง ความหวังก็เริ่มเปลี่ยนไป วันเวลา จะรู้ใจ ไว้ ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนา วันนี้จะโหด ไปไหนเนาะนะคะ ไปส่งของ ไปส่งของ วันเวลาไม่อาจจะรั้งใจไว้ ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้า ได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจ จะโหดร้าย กำลังใจที่พอทำ ที่เคยมีความหวังก็เลิกเปลี่ยนไป เพื่อนนั้น เพื่อนนั้น ตั้งใจไว้ สวัสดีครับ มาดูคนไม่สวยเนาะ <laughs> เคยสวยอะไรบ้างคะน้องยิ้ม สวัสดีค่ะ มาจากสายสัมพันธ์เรามาพบกันในเหมือนเดิม
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ดนะ รวยหรือจนก็เดินอยู่บนดิน
สวัสดีมัดรวมนะคะ
คนทำมาหากินดิ้นรนเหมือนเหมือนกัน มีความสุขมีทุกข์เหมือนกัน มีสำเร็จมีผิดหวัง เหมือนเหมือนกัน
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ขอให้เรามีความมุ่งมั่นความฝันจะเป็นจริง จะเหนื่อยแค่ไหนใจต้องแข็งแกร่ง ตราบที่ยังมีแรงเราก็ต้องสู้ต่อ ถึงลำบากเพียงใดก็ตามบอกตัวเองว่าเราอย่าเพิ่งท้อ
เราจะไปจอดหน้าบ้านเรา
คำว่าพอตราบลมหายใจยังมี
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอน่ะมองเธอน่ะมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอาใหม่
เธอน่ะมองจะมามองมองสองฉันจ้องฉันตาเป็นมัน
แค่อยากจะเตือนให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงฉันไม่มีวันจะท้อจะทิ้ง
พี่บรรจงสวัสดีค่ะ ใช่
ให้ใจต้องไปนั่งเสียใจ
เธอจะมานั่ง หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งทางกัน
ทำให้ฉันเป็นที่โปน
ในเมื่อเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร
เพื่ออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลย
เหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมาก
ที่บ้านพี่นั้นอยู่ลำบากเขาอยากมาแพงเงิน
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอน่ะมองเธอน่ะมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอาใหม่
เต้นคนเดียว ฉันต้อง ตาเป็น
แค่อยากจะเตือนให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงฉันไม่มีวันจะท้อจะทิ้ง
ไม่ได้ รัก จนมันเขาจะทิ้ง
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจ
เธอ จะ เสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ในชีวิต
ตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น
โปรด
อย่าทิ้ง กันทำให้หัวใจฉันปีโพน
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทอง <laughs> อ๋อนะคะ เอาสักครึ่ง เสียงพิณใช่ไหม <laughs> Nice singing my friend thank you ค่ะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นสัก20 นาทีนะคะทุกคน <laughs> อ๋อเพื่อนนั้น อ๋อที่อ๋อสหรัฐใช่ไหม อ๋อตอนนี้เที่ยงคืนค่ะโอเค สวัสดีครับคุณหนูขอบ <laughs> โยกแต่หัวทั้งวัน <laughs> เอาจะให้ไปยืนยังไงเนี่ย วันนี้หน้าใสปิ๊งใช่ไหมลุงมิตรสวยอยู่เนาะเดี๋ยวซ้ายหนึ่งที ผมรักอีกทีโยกขวาอีกทีแล้วกัน <laughs> มันเราขึ้นสวรรค์แม่กันเลย เพลงท่อนเดียวนะ
อกหักแล้วไม่ต้องไปกลัว อย่าไปมัวคิดให้มันช้ำใจ ผู้ชายไม่มีคนเดียว
รำคาญไหมเพลงท่อนเดียวนะ
โดดเดี่ยวอยู่ไปทำไม ต้องรวมตัวรวมใจสักครั้ง ตั้งชมรมผู้หญิงอกหัก ไว้คอยแก้เกมผู้ชาย
เอามาตั้งชมรมกัน
พวกเรามาช่วยกัน
อ๋อนะคะไปเต้นโอ้โฮเปิดฟลอร์เต้นเลยใช่ไหมคะว่ามียังตอนนี้ฟลอร์ไม่ได้นะคะ <chuckles>
อกหักแล้วไม่ต้องไปกลัว อย่าไปมัวคิด
ไปส่งของมานะคะทุกคนไปส่งของมานะ พอดีคนที่ไปส่งของเขาจะไปต่างประเทศนะคะ เขาก็จะส่งไปรษณีย์ให้เขาไม่ทันนะคะ ก็เลยบริการนะคะพอดีเขาก็ รับไป2ชิ้นเนาะ แม่นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องหนูเลิฟๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ <laughs> มาลีสวัสดีค่ะ <chuckles> ขอ20นาทีนะคะ ถ้ายืนมันจะดีกว่านี้ใช่ไหม <laughs> แคทแคทนะปอยเต้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะ <laughs> มีเขินมีเขินนะคะ นิดนึง ฟังเพลงนี้ อย่าจอดรถใน อย่าจอดรถโยกเพลินนะเดี๋ยวคันข้างอ๋อตอนนี้จอดนี่แล้วค่ะ <chuckles> ตั้งใจ เอาเพลงมันดีกว่า ทำงานไปเต้นไปนะคะย่าโอบขาสวัสดีค่ะ เพลงมันลั่นทุ่งนะคะทุกคน <chuckles> สวัสดีครับคุณย่าอบหมาแมวนะคะ สาวบางโพนี่โก้จริงๆนะ เดี๋ยวหาเพลงก่อน <laughs> คิดว่าจอดติดไฟแดงบอบอค่ะถึงที่บ้านแล้วนะคะ ถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วค่ะลุงมิตร เอาเพลงนี้ดีกว่า ใครโสดเตรียมตัวนะคะ พี่พรพระสวัสดีค่ะ โสดแล้วนะ
โสดแล้วนะ
เพิ่งเลิกแล้วจริงๆ มันโคตรโสดจริงๆ
โสดจริงอะไรจริง
โสดจริงๆนะ เล่าให้ฟัง
ฟัง
เลิกกับแฟนเมื่อกี้เลย มาบอกเลิกเฉยเลย
กันใช่เลยมันเรื่องอะไร
อาจจะลองโสดดูนะ
แต่ก็นะ
ก็นะ
เราจะเสียใจไปเพื่ออะไรร้องไห้ทำไมเลิกก็หาเอา
ตอนนี้ยังโสดใช่ไหม ขอบคุณค่ะ คุณอามขอบคุณนะคะ ขอให้สุขภาพดีค่ะ
เอาให้ใหญ่กว่าเดิ
เอาให้ใหญ่กว่าเดิม
มจะจีบเราไม่มีแต่ตัวกับหัวใจแต่ถ้าเรารักใครเรารักหมดใจนะ
หัวใจ รักใครรักใจเสมอ
ขอจีบตอนนี้แล้วแถมฟรี ไลน์จะเช็คอะไรก็ตามสบา
ผมก็เพิ่งลงเวทีครับ
ย คำว่าเป็นควายไม่ม
เอามาเป็นควายไม่มี
ี
โสดแล้วนะ
โสดแล้วนะโสดแล้วนะโสดแล้ว
โสดแล้วจริงๆ มันโคตรโสดจริงๆโสดจริงๆนะ
มัน โสดจริงอะไรจริงโสด จีบเราหน่อยเราอ่อยแล้วนะ
รีบหน่อยนะ เราอ่อยแล้วนะ
จีบแต่จักคนนี้คนนี
คนดีคนด้ี
ขออย่างเดียวที่ต้องมี เดียวที่ต้องมีเป็นแฟนที่ดีของเราก็พอ
เป็นแฟนที่ดีของเราก็พอใช่ไหม
โสดจริงน้องไม่เหล่งเพชรน้องไม่สอกแตกนะพี่บ่าวเหอโบชายที่ทิ้งน้องไปน้องคิดในใจว่ามันแค่เปลอสาวใต้ตาคมผมยาวชอบไหมพี่บ่าวเซอร์เซอร์เซอร์
ช่วงนี้ <laughs> พี่จินตนาสวัสดีค่ะ พี่นกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องโสดแล้วนะรู้ยังจีบดูสักครั้งจ้ะพี่บ่าวเว้ย
พี่มาศสวัสดีค่ะ
จะจีบเราไม่มีแต่ตัว กับหัวใจแต่ถ้าเรารักใครเรารักหมดใจนะเออถ้าจีบตอนนี้แล้วแถมฟรี
สวัสดีครับพี่พรพระ Channel นะคะ
จะเช็คอะไรก็ตามสบายเช็คเลยตามบายคำว่าความนี้
ใครเนี่ยสวยกว่าเมียที่บ้านนะ <laughs> พี่ภาค
จะจีบเราไหมเรามีแต่ตัวกับหัวใจแต่ถ้าเรารักใครเรารักหมดใจนะเออถ้าจีบตอนนี้เราแถมฟรี
พี่ภาคสวัสดีค่ะ หัวใจ ใจสิเออ
ID ไลน์จะเช็คอะไรก็ตามสบาย คำว่าความนี
น้องแก้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
้ โสดแล้วนะ
แล้วนะ
โสดแล้วนะโสดแล้วจริงๆมันโคตรโสดจริงๆโสดจริงๆนะเออ
โสดแล้วจริงๆ โสดโสดสิงสิง โสดจริงๆนะเออลุงคำหลาลุงแก้มแดง
โสดแล้วจริงๆ
ไงจบไปแล้วนะคะ โสดจริงๆค่ะ โสดนะคะ โสดแล้วนะ อะโสดแล้วจริงๆ <laughs> มันโคตรโสดสิงๆโสดจริงๆนะเออ <laughs> ใช่ไหมโสดไหมเนี่ย ใครโสดมั่งยกมือนะคะ ใครไม่โสดไม่ต้องยกนะคะ <laughs> โอ้นะคะ20 นาทีแล้วเห็นไหมคะ แป๊บเดียวนะคะ มาฟังเพลงกับหนูนะพอดีหนูมีงานต้องไปทำ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุก love ขอบคุณสติกเกอร์จากคุณอ้ำด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้คุณอ้ำร่ำรวยนะคะ คุณอ้ำร่ำรวยทุก ๆ เดือนอยู่แล้วเนาะเพราะคุณแม่ๆก็เปย์ให้จังนะคะ แล้วก็คลิปก็ปังๆกันทั้งนั้นนะคะ ไม่สวยนะคะ เออตลอดนะคะ น้องยิ้มนะคะ มีคนเดียวนะคะ ที่ชมเราว่าไม่สวยนะคะ ทุกคนผิดพลาดประการใดนะคะ อ่านรายชื่อใครตกหล่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะเขามารอแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เล็บเขียวใช่เล็บเขียว เดี๋ยวกำลังจะไปเปลี่ยนเป็นเล็บสีชมพูนะคะ ทุกคน